เฮ้ย นี่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยจำได้ว่าเมื่อกี้อะ ดูหนังผีอยู่ตรงนู้นนี่นะ เฮ้ย นั่นใครอะ ไอ้ผีหัวขาด เฮ้ย น่าเบื่อจังเลยช่วงนี้ ดูหนังนี่มันน่าตื่นเต้นดีกว่า เฮ้ย ผีหัวขาดน่ากลัวจริงๆเลย ผีหัวขาดไม่จริงไหมเนี่ย ถ้าไม่จริงคงน่ากลัวน่าดูเลย เฮ้ย นี่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยจำได้ว่าเมื่อกี้อะ ดูหนังผีอยู่ตรงนู้นนี่นะ เฮ้ย นั่นใครอะ ไอ้ผีหัวขาด เฮ้ยยายช่วยด้วยครับผีหัวขาดครับ
อ้าวมีอะไรเฟิร์สลูกไหนเจออะไรเมื่อกี้ตะโกนโหวกเวกไหนเจออะไรที่ไหนลูก
ผมเจอผีหัวขาดครับ
ฮะ ฮะ ผีหัวขาดเดี๋ยวยายปราบผีเดี๋ยวนี่แน่ ก้นขวดพิเศษอ่ะพี่โถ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 อ่ะพี่เตะเตะเตะนี่เอาไปเลยผีหัวขาดเอาไปเลยนี่ไงกลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมนี่แน่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอาไปเลยเห็นไหมไปแล้วเห็นไหม
เฮ้ยสุดยอดเลยครับ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ฝันไปเลยเนี่ย กางเกงก็เปียก เฮ้ย เฮ้ยหิวเราฉี่แตกเลยเนี่ยฉี่แตกมันในฝันเลยเป็นฝันที่โคตรสยองเลยอะ
อ้าวเฟิร์สโวยวายลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ผมฝันร้ายอะครับ
ฝันอะไรอีกแล้วเรา
ก็ผมอะฝันถึงผีหัวขาดนะครับ
ดูหนังผีอีกแล้วสิเราเนี่ยชอบดูนักดูวันสองสามเรื่อง ดูมากเกินไปก็ไม่ดีนะลูกนะจำเอาไว้เลยดูพอประมาณนี่ดูวันทั้งสามสี่เรื่องเห็นไหมเข้าไปฝันเลย
โอเคครับทีหลังผมจะดูให้น้อยลงครับ
อ้าว <laughs> ฉี่แตกแล้วเหรอลูก <laughs> สยองจริงๆสงสัย <laughs> ขำ